สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ก้องกวินแฟมิลี่นะครับจะมาอัปเดตต้นมะนาวกระสอบนะครับที่ลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผ่านมาแล้ว 7 วัน ผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราลงกระสอบแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับ สังเกตมันจะออกดอกแล้วนะครับ อันนี้คือช่อดอกนะครับ ดกมากนะครับ มะนาวจะเป็นลูกไวนะครับ ถ้าเราตอนดีกว่าเราเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ถ้าเรา มาแล้วเราไม่ต้องลงดินเลยนะครับ เราลงกระสอบก่อนนะครับ สังเกตดู เนี่ย เอาลงกระสอบนะครับ เอาดินเอา ฟางใส่เหมือนที่ผมทำวันนั้นนะครับ คลิปมะนาวกระสอบ สังเกตดูได้นะครับ อันนี้คือลูกที่ติดมากับต้นตอนที่ตอนแล้วนะครับ แต่ว่าที่ไม่มีลูกก็เป็นดอกแล้วนะครับ สังเกตดูออกมาเป็นดอกเลยนะครับนี่ ลูกก็จะโตขึ้นเลยนะครับ เนี่ยใส่กระสอบแบบนี้นะครับ ไอ้ที่ไม่ออกดอกก็แตกกิ่งแล้วนะครับ กิ่งก็จะยอดใหญ่นะครับ ให้มันแตกกิ่งใหม่ออกมาเลยนะครับ อันนี้ดอกเยอะมากนะครับ เป็นทุกกิ่งเลยนะครับ เนี่ย ทุกข้อทุกกิ่งก็จะออกดอกแล้วนะครับ สังเกตดูได้ สังเกตว่าใครที่ ไม่อยากให้มะนาวมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นดอกเร็วนะครับ หรือว่าแตกยอดเยอะๆเนี่ย แตกกิ่งเยอะๆ เราก็เอาลงกระสอบก่อนนะครับ มาพักรากพักอะไรในกระสอบก่อนเนี่ยครับ รากจะออกดีนะครับ สังเกตแล้วก็เอากระสอบเล็กก็ได้ครับ ประมาณ 20 โล 10 โลประมาณนี้ เราก็สามารถเอามาลงได้ ลงกระสอบเลย นี้ผมทดลองดูนะครับ ทดลองดูว่าลงกระสอบแล้วมันจะเป็นผลดกนะครับ อันนี้ทดลองมาแล้วนะครับ สังเกตดูได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตอนแรกยังไม่มีดอก กิ่งก็เฉาๆหน่อยนะครับ แต่นี่ก็ขึ้นดอกหมดเลย เนี่ยครับ อันนี้ลูกที่ติดมานะครับ ติดมากับกิ่งก็โตเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็กำลังออกดอกนะครับ สังเกตช่อ อีก 7 วันผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่ามะนาวกระสอบมันได้ผลจริงนะครับ สังเกตอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วงอกล่องที่ผมจะ เอามาปลูกแล้วก็ทาบกิ่งนะครับ เราก็จะมีมะนาวใครที่ไม่มีพื้นที่ทำแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพริกกระสอบในคลิปที่เคยทำไว้ก็ เราจะเห็นว่าทำได้จริงนะครับมะนาว นี่ก็จะเป็นต้น อันนี้ที่ลงดินนะครับ สังเกตได้ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ผมลงดินแล้ว ลงดินเลยนะครับ ก็จะมียอดออกมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไม่เป็นดอก ยังไม่เป็นดอก ยังไม่เป็นลูกนะครับ แต่ในกิ่งก็จะใหญ่ โคนใหญ่เห็นไหมครับ นี่ลงดินเลยนะครับ ไม่ได้พักที่กระสอบ แต่ว่าไอ้ที่พักกระสอบมันก็จะเป็นดอกเป็นลูกดกเลยนะครับ พอมันโตสักระยะหนึ่งผมก็จะลงกระสอบนะครับ มีหลายต้นนะครับที่ลงดินเลย ผมพาไปดูนะครับหลายต้นที่ลงดินเลย นี่ครับ ต้นนี้ก็จะลงดินเลยนะครับ ก็จะแตกยอดเหมือนกัน กิ่งก็ยังเขียวอยู่นะครับ เขียวโตขึ้นนะครับ ถ้าเราตอน เพราะฉะนั้นถ้าเราตอนเองง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาวิธีการตอนมะนาวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดดูคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะทำวิธีการตอนให้ดูตอนมา ติดเกือบ ทุกกิ่งนะครับ ที่ตอน ติดทุกกิ่งเลยนะครับ ห่างกันเดือนเดียวนะครับ อันนั้นก็1เดือนที่เอาลงกระสอบแค่7วันนะครับ ตอนเราตอนแค่เดือนเดียวเราก็ตัดมา ปลูกได้เลยนะครับ นี่ กำลังขึ้นนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็มีลูกติดมาด้วยนะครับ กิ่งจะใหญ่แล้วก็มีลูกติดมาด้วย แล้วก็โตเลยนะครับ ลูกก็กินได้เลย เราสามารถทานได้เลยลูกใหญ่มากนะครับ ลูกมันจะใหญ่เราสามารถ มะนาวตอนมันดีอย่างนะครับ เราเป็นลูกเร็ว ปีเดียวเราก็สามารถเก็บกินเก็บ หรือว่าใครที่อยากขายก็สามารถขายได้เลยนะครับ เก็บขายได้ อันนี้พอดีทาง ใต้มะนาวไม่ค่อยมีมะนาวจะแพงนะครับ ผมก็เลยทำแบบนี้ทำแบบพอเพียงแล้วก็ให้เราเก็บมะนาวกินเองได้ตลอดทั้งปีนะครับ ใครที่มีพื้นที่น้อยๆเนี่ย ผม แนะนำให้ ทำเป็นมะนาวกระสอบนะครับ เราทำเป็นมะนาวกระสอบเราก็สามารถ พื้นที่ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับ อันนี้ปลูกต้นนี้ปลูกจาก เมล็ดนะครับ ก็จะต้นใหญ่ต้นสูงปีเดียว นะครับ จะเห็น ว่าต้นใหญ่ เห็นไหมครับ อันนี้ต้นนี้ก็จะปลูกจากเมล็ดเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เมล็ดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ คลิปนี้ถ้ารู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า เราสามารถทำเองได้นะครับ คิดวิธีง่ายๆนะครับ เราตอนแค่ 4-5 กิ่งก่อนนะครับ ผ่านไป 1 เดือน ตอนแค่ 1 เดือนเองนะครับ จะเห็นว่ามันจะติดเลยนะครับ นี่หลายต้นเลยนะครับ ผมให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นนี้เราก็ปลูกกระจายกระจายไว้เลยนะครับ นี่ อยู่แถวภาคใต้นะ เป็นมะนาว ผมก็ทำคลิปให้ดูเหมือนกับผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากร.9นะครับ ที่ทำให้เรามีพืชผักสวนครัว เก็บกินเองหลังบ้านไม่ต้องออกไปซื้อนะครับ ในเวลาเร่งด่วนหรือว่าเวลาดึกๆเนี่ยที่เราขาดผักขาดผักที่ประกอบอาหารใช่ไหมครับ เราก็สามารถทำออกมาได้เลย เราไม่ต้อง วิ่งออกไปซื้อนะครับ เห็นไหมครับ ต้นมะนาว ตรงนี้ก็จะมีประมาณ 4-5 ต้นนะครับ ที่เป็นต้นใหญ่ แล้วก็วิธีทำให้มะนาวเป็นลูกดกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปต่อๆมาให้ดูนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ต้นใหญ่แล้วนะครับ เพิ่ง 1 ปีนะครับที่ปลูก